ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพับครึ่งนะคะ เว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ โดยหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามนะคะ ประกบกับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่นะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงเข้าหากัน ค่ะ เมื่อเราดึงเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำฐานแปดค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นด้านบนนะคะ เฉียงไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะพับไปจนครบสี่ด้านนะคะ ด้านที่สี่เราจะสอดกิบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงเข้าหากัน ค่ะ เมื่อเราดึงเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกดริบบิ้นให้เกิดความแน่น แล้วเราก็จะเริ่มทำฐานส้มเลยนะคะ ค่ะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามนะคะ ประกบกับเส้นที่สองค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่ค่ะ ประกบกับเส้นที่สามนะคะ จากนั้นเส้นด้านบนจะมีสี่เส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะทำครบสี่ครั้งนะคะ โอเคค่ะ เมื่อครบครั้งที่สี่แล้วนะคะ เราก็จะสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือสี่เส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกค่ะ นะคะ วางลงไปด้านล่างเลยนะคะ โอเค เส้นที่สองค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในช่องแรกหรือห่วงแรกนะคะ เส้นที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สองนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่สามค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงเข้าหากันนะคะ ให้เกิดความแน่นนะคะของแต่ละด้านค่ะ ค่ะเมื่อเราดึงลูกส้มนะคะเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะจัดให้แต่ละกลีบนะคะ ให้เกิดความสวยงาม นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะกลับด้านนะคะ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะวางทับริบบิ้นค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างไปทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้น นะคะ วางริบบิ้นลงไปค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆนะคะ ทางด้านซ้ายมือ นะคะ ทำจนกว่าจะเหลือเส้นด้านบนนะคะ เหลือสามเส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าริบบิ้นจะเหลือสามเส้นแล้วนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ นะคะ สอดเข้าไปในช่องแรก นะคะ เส้นที่สองค่ะ โอเค เราก็จะสอดเข้าไปในช่องแรกเหมือนเดิมค่ะ ไปโผล่ในช่องที่สอง เส้นที่สามนะคะ เราก็จะสอดเข้าช่องแรกเหมือนเดิมค่ะ ไปโผล่ในช่องที่สาม ประมาณนี้ค่ะ โอเค เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านนะคะ เมื่อเรากลับด้านเราก็ดึงริบบิ้นเข้าหากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็จะสอดเก็บ เราจะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บนะคะ จนครบแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ ในส่วนที่เป็นสีนะคะ มาทำกลีบนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ที่เป็นลักษณะของกากเพชรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบริบบิ้นนะคะ ในส่วนที่เป็นกากเพชรนะคะ ไว้ด้านในนะคะ แล้วก็สอดนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้เท่ากับริบบิ้นที่เหลืออยู่นะคะ โอเค เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ โดยเราจะหยิบริบบิ้นนะคะ ในส่วนที่เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ ไว้ด้านในฐานส้มนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นให้มีความยาวเท่ากับริบบิ้นที่เหลืออยู่ ค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะวางนะคะฐานส้มขึ้นมาดูนะคะ โดยเราก็จะสังเกตค่ะ เส้นสีฟ้าจะอยู่ด้านใน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำกลีบนะคะ โดยเราจะม้วน นะคะริบบิ้นไปทางด้านขวามือประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะสอดเก็บในช่องที่เราหยิบริบบิ้นนะคะ เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ โอเค นะคะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นเข้าหา ประมาณนี้ค่ะ นะคะ เส้นที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ โดยเราจะม้วนริบบิ้นออกมาด้านนอกนะคะ แล้วเราก็จะสอดเก็บในช่องถัดไปในเส้นที่เราหยิบริบบิ้นนะคะ แล้วก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้น โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปทางด้านขวามือนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดนะคะ กลีบนะคะรอบจนครบแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะจัดริบบิ้นให้เกิดความสวยงามขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้าน นะคะ เพื่อทำการสอดเก็บ ลักษณะของการสอดเก็บเราเราก็จะเป็นระยะห่างประมาณสามเส้นเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบ นะคะแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านเลยนะคะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านนะคะเราก็จะสังเกตนะคะว่ากลีบของเราเคลื่อนไหม นะคะเราค่อยจัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบรอบข้าง ประมาณนี้ค่ะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะคะเราจะม้วน ริบบิ้นออกไปด้านนอกนะคะโค้งเข้าไปด้านในแล้วก็ใช้มือหัว หัวแม่มือเราค่ะกดไว้นะคะแล้วก็จะวางริบบิ้นไปแนวระดับเส้นนั้นแล้วก็ม้วนเข้าด้านใน แล้วเราก็จะสอด นะคะสอดเก็บใต้เส้นนั้นค่ะ นะคะในกลีบตรง ตรงนั้นค่ะประมาณเนี้ย นะคะ โอเคค่ะเราก็จะไล่วนนะคะทำไปทุกเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะดูเส้นที่สองอีกครั้งหนึ่งเราจะม้วนริบบิ้นออกไปด้านนอกใช้มือเรากดไว้แล้วก็วางริบบิ้นไปตามแนวระดับ ของเส้นนั้นนะคะ แล้วเราก็จะม้วนริบบิ้นปลายริบบิ้นเข้าด้านในแล้วเราก็จะสอดเก็บ ค่ะ ในเส้นนั้นเราค่อยๆดึงเข้าหากัน ค่ะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะไล่วนทำไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าจะครบ แปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำกลีบจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ ค่ะ ลักษณะของกลีบนะคะ มันจะเข้าแนวระดับของเขาเลยค่ะ เราค่อยๆดึงนะคะ ริบบิ้นลงมาด้านด้านล่าง ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ เมื่อเราทำกลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดกลีบนะคะ ตามความเหมาะสม โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลักษณะของกลีบรอบข้างก็จะประมาณนี้ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ มาก่อนก็ได้ โดยเราจะม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เว้นไปหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็สอดเก็บในเส้นนั้นนะคะ จะสอดยากนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดได้แล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหาด้านในนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค เราก็จะไล่วนทำไปทางด้านซ้ายมือในเส้นที่สองนะคะ โดยเราจะม้วนริบบิ้นเข้าหาด้านใน แล้วก็จะม้วนอีกรอบหนึ่งออกมาด้านนอกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะเว้นอีกหนึ่งช่องนะคะ ทำการสอดเก็บ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหาตัวเรา โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำกลีบรอบข้างนะคะ จนครบแปดเส้นแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงนะคะ ริบบิ้นเข้าหาแล้วก็จัดให้เกิดความสวยงามนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ทำการสอดเก็บในส่วนที่ริบบิ้นเหลืออยู่นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นเข้าไปด้านใน แล้วก็ตัดให้พอดีนะคะ แล้วก็สอดเก็บนะคะ ในเส้นถัดไปประมาณนี้ค่ะ เราก็จะสอดเก็บแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแปดเส้นเลยนะคะโอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บริบบิ้นในส่วนที่เหลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปแบบในการพับเหรียญโปรยทานที่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ